สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานตรวจเช็คแล้วก็จัดเรียงสินค้านะคะ คาราบาวแดงค่ะ รายได้อยู่ที่เริ่มต้น สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ เพื่อนๆที่สนใจทำงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ คาราบาวแดงค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานตรวจเช็คแล้วก็จัดเรียงสินค้า ทำงานในเขตพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ หน้าที่รับผิดชอบค่ะ วางแผนการเข้าเยี่ยมร้านค้า จัดเรียงสินค้าของบริษัท ตรวจสต็อกสินค้านะคะ ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของร้านค้าค่ะ แก้ปัญหาสินค้าขาดหน้าร้านแล้วก็ตรวจสอบป้ายราคาให้ครบนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ เพศชายอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาระดับม หก ถึง ปวช ค่ะ ประสบการณ์การจัดเรียงสินค้า หนึ่ง ปีขึ้นไป สามารถขับขี่แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ มีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ มีความขยัน อดทน มีทักษะในการสื่อสารนะคะ หากมีประสบการณ์ในการจัดเรียงสินค้าจะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง ห้าสองหนึ่งสาม ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง ห้าสองหนึ่งสาม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ